ข่าวปลอมอย่าแชร์ ใช้แผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ห่ออาหารที่ปรุงสุกด้วยความร้อนก่อให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ ตามที่มีการส่งข้อความเตือนภัยเรื่องการใช้แผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ห่ออาหารที่ปรุงสุกด้วยความร้อนก่อให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขพบว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จ กรณีข่าวอ้าง ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศเตือนอย่าใช้วัสดุแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์มามีส่วนในการเตรียมอาหารที่ต้องปรุงสุกด้วยความร้อน เพราะจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของท่าน และก่อให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ ทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบและชี้แจงว่าปัจจุบันยังไม่สามารถระบุสาเหตุของการเกิดโรคอัลไซเมอร์ที่แน่ชัดได้ มีเพียงปัจจัยที่มีแนวโน้มก่อให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้แก่ อายุ พันธุกรรม และปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม รวมถึงยังไม่มีผลวิจัยที่พิสูจน์แน่ชัดว่าอลูมิเนียมทำให้เกิดโรคนี้จริง โดยองค์การอนามัยโลกรายงานว่าอลูมิเนียมเป็นสารพิษต่อระบบประสาทในผู้ป่วยโรคไต มีความเป็นไปได้ที่อาจจะทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์หรือโรคเกี่ยวกับระบบประสาท แต่ไม่คิดว่าการได้รับอลูมิเนียมจากอาหารจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ อลูมิเนียมฟอยล์ทำจากโลหะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่สามารถรักษาความสดของอาหาร ป้องกันการสูญเสียน้ำ การซึมผ่านของไขมันและน้ำมันได้ดี นอกจากนี้ยังป้องกันอากาศภายนอกหรือกลิ่นแปลกปลอมเข้าไปสัมผัสกับอาหารด้วย จึงนิยมนำมาใช้ห่ออาหารเพื่อเก็บไว้ในตู้เย็น รวมถึงห่ออาหารเพื่อนำเข้าอบหรือย่างด้วย ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข สามารถสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์สอง ห้าเก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์